ลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น B สอง pro นะครับ สายพานนะครับ หน้ากว้างจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ สี่สิบห้า เซนติเมตร ความยาวจากตรงนี้ ถึงตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร นี่คือตัวจริงครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ วิธีเอาลงครับ ระบบ support ข้อเท้านะครับ ด้วยระบบ รองรับแรงกระแทกนะครับ เป็นระบบอ่า Pro Cushion เวลาวิ่งแล้วจะมีการยุบตัวนะครับ หน้าจอ แสดงผลนะครับบอก เวลา speed ความชัน ระยะทาง แคลอรี่ นะครับ ระยะทางและแคลอรี่ หน้าจอหน้าจอสวยงามครับ สามารถเพิ่ม speed ได้ตรงนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นความชันครับ ตรงนี้เรียกว่าปุ่มลัดความชันครับ ปุ่มนี้เรียกว่า ปุ่มลัด speed ครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ถ้าเรากด speed ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง สมมติว่าเรากด start นะครับ จะเริ่มอยู่ที่ speed ที่หนึ่งนะครับ สามารถเพิ่มได้คือเป็นทีละจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ถ้าเรากดสามนะครับ speed จะลัดไปที่สามเลย กดหก สามารถลัดไปที่หกเลยนะครับ ตัวนี้ speed ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สิบสอง นะครับ สามารถเพิ่มได้อีกนะครับ จาก สิบสอง แล้วก็ เพิ่มเป็น สิบหก นะครับ กดแช่ไว้ครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ความชันนะครับ กดตรงนี้จะขึ้นทีละหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ สิบสอง แล้วสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ นี่ครับ สิบห้า ระดับนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับจะมีบลูทูธนะครับผม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็เร่งเสียงเพลงจากโทรศัพท์ได้เลยนะครับ สามารถวัดการเต้นหัวใจนะครับ จับตรงนี้นะครับ แถบสีน้ำเงินหรือว่าแฮนด์เพาตรงนี้ครับ สองฝั่งนะครับ การเต้นหัวใจก็จะแสดงขึ้นมาตรงช่องตรงนี้นะครับ ช่องเดียวกันกับความชันนะครับ งานดีครับ สวยเลยครับ สปีดอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความชันที่อยู่ที่ สิบห้า ระดับนะครับ ระดับที่ สิบห้า สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ